สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่ถึงภูคือเก่าครับพี่น้อง ยังอยู่ไร่วิษณุคือเก่าครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งทุเรียนนะครับทุเรียนใหม่ไปเบิ่งทุเรียนเก่าเราเลยครับ สิมาสอบถามจากเราเลยครับมื้อเนี่ยบ่แม่นตากับยายเลยครับเจ้าของเราแท้ๆอยู่มื้อนี้สิได้ความรู้ไปฝากพี่น้องแล้วครับนี่นี่เจ้าของเราเอาหน้าสวัสดีคร
วัดัสวัสดีครับ
บ เอาแนะนำซื้อจากหน่อยนะครับ
ชื่อวิษณุชนังกลางครับผม
อันนี้อยู่บ้านใดครับนี่
บ้านห้วยหินลาดครับ
บ้านห้วยหินลาดเจ้าของ ไร่วิษณุเลยเห็นว่า
ครับผม
ทุเรียนพันกว่าต้นนี่แหละครับนี่เจ้าของแท้ๆครับงวดนี้เจ้าของต้นกำเนิดเฮ็ดอีหยังครับคือได้มาปลูกทุเรียนรีเริ่ม
ครับ <laughs> ก็ปลูกมันก็ปลูกอ้อยปลูกสับปะรดนี่แหละ
ปลูกโอ้เราไปได้แรงบันดาลใจรีเริ่มมาปลูกหมักทุเรียนเฮ็ดจังใดครับ
ก็ ก็คิดอยากปลูกอะครับ
คิดอยากปลูกปลูกเอาเลย
ใช่ ใช่ครับ
ปาด
<laughs> ก็คิดอยากปลูกอะครับมัน
คิดอยากปลูกก็คือปลูกเอาเลย
ใช่
เฮ็ดจังใดคือปลูกรอดเบิดเลยครับนี่ผู้อื่นคือปลูกบ่รอด
มันมัน ส่วนมากมันก็การดูแลครับ มันก็มีการฉีดฮอร์โมนด้วยครับ
โอ้ต้องฉีดฮอร์โมน
อยู่ใช่
เอาละพี่น้องในในกับพ่อเจ้าของผู้แล้วปลูกยังแล้วสอบถามเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะน่าว่าปลูกจังใดเนี่ยเอาต้นรุ่นนี้ปลูกใหม่ๆมาได้เนี่ย
อันนี้รุ่นนี้ก็ปลูกได้ ครับ
อ่ามันก็แตกดีเนาะน่าเนาะ
เพราะว่ามันเป็นทุเรียนเล็กครับ
ทุเรียนเล็ก
ที่เอามาปลูก
ต้นต้นเพียงใดครับตอนมาปลูก
อยู่ห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซน
ครับผมมันเป็น
เอาก้อนปลูกเลยเด้ครับเฮ็ดจังใดสำหรับเสียนแนว
ก่อนปลูกก็ก็ไม่ปลูกเยอะครับ ก็ขุดหลุมอ่ะแค่เสมอเบ้าตัวตัวตัวเนี้ยครับ
อ๋อ ขุดหลุมเสมอเบ้าซื่อๆเนี่ย
ใช่ คือสองสามบาทบวกจบอะก็คือจบไปเลยครับ
อ๋อ
ก็ปลูกง่ายๆครับ
โอ้ปลูกแบบง่ายๆ
ใช่ครับ
พอปลูกปุ๊บเริ่มแล้วเฮ็ดจังใดอีกครับการดูแลรักษามันไป
พอปลูกปุ๊บแล้วก็ฉีดฮอร์โมนได้เลยครับ
อ๋อปลูกปุ๊บฉีดฮอร์โมนเลย
ใช่ครับ
ฮอร์โมนนี่อย่างครับที่ฉีดเนี่ย
มันมีหลายอย่างครับ เพราะว่ามันมีเชื้อรา
โอ้ฉีดแบบฮอร์โมนเชื้อราก่อน
ใช่ ใช่ เชื้อราใบเลยบำรุงใบทุกอย่างครับ
โอ้มีอันฮอร์โมนบำรุงใบอีก
มีครับ
แล้วเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยาไปได้วิชามาจากไสคือรู้ว่าต้องฉีดจังใดครับ
ส่วนมากเรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่ก็ แต่ก่อนนะทำสับปะรดมาก่อนนะครับ
อ๋อก็ก็เลยมีพื้นฐาน
ทำสับปะรด ครับผม
มันใส่ตัวเดียวกันได้อยู่ดีนะ
ได้ครับ แต่มันคนมันมันมันคนละมัน
อืม
ส่วนมากอ่ะมันมันใช้ได้ครับแต่
ครับ
ถ้าใช้มันก็ตั้งหากครับ
อ๋อ
ใช้สับปะรดก็ตั้งหาก
นี่นี่เป็นรุ่นสุดท้ายของสวนเจ้าแล้วมันบ่ครับนี่
ครับผมรุ่นสุดท้ายแล้วครับ
เบิ่งดูครับพี่น้องรุ่นสุดท้ายนี่จากจากต้นหน้านี่
รุ่นสุดท้ายนี้อยู่ประมาณสามร้อยกว่าต้นครับ
สามร้อยกว่าต้นเลยครับปัวในป่ามันน่ะแม่นเบิดได้เนาะหน้าแม่นบ่น่ะ
ใช่ครับ
โอ้ปลูกมันได้ห้าเดือนนี่ต้องทันใส่ปุ๋ยจากเทียบบ่ครับเนี่ย
ก็ใส่ปุ๋ยสามสี่รอบแล้วครับ
ตามใส่ดูปานนั้นดีครับนี่แม่
ใช่ครับสิบห้าวันใส่ครับ
สิบห้าวันใส่ใส่ปุ๋ยอีหยังครับ
ส่วนมากแต่ก่อนนะใช้มันมันแต่ก่อนนะมันใช้ไอ้ ขี้ข้างคาวครับ
โอ้เป็นปุ๋ยประเภทอินทรีย์บ่ครับเรื่องใด
อินทรีย์เคมีครับ
อินทรีย์บวกเคมีเลย
ใช่ครับ
ใส่รอบๆเลยติครับหรือว่าใส่โคนเลย
ใช่ครับก็ก็ใช้รอบๆเนี่ย
ปาสิบห้ามื้อใส่เทียนหนึ่งเลย
สองข้าง ใช่ครับ
ปาจำเพาะของเรางามล่ะพี่น้องครับ สิบห้าวันใส่เทียนหนึ่ง ปุ๋ยนี่ซื้อตามร้านทั่วไปบ่น่าปุ๋ยยาเนี่ย
ส่วนมากจะสั่งครับ
โอ้ต้องสั่งเอาอีกคือกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้มีตัวอย่างให้เบิ่งบ่น่าปุ๋ยยาเด้อ
ตอนนี้หมดแล้วครับรอสั่งอยู่ครับ
โอ้ล้อสั่งอยู่
<laughs> สั่งอยู่ครับ
เนี่ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ค่อยติดต่อเรามาว่าเราใส่อันใดสูตรใดเด้อครับ ปานนั้นลองยางชมทั้งนี้ดูมัน อันนี้รุ่นห้าเดือนรุ่นห้าเดือนเราเด้อครับนี่ไปน้ำรองน้ำนี่ไป ห้าเดือนนี่ใส่แต่ปุ๋ยกับหนน้ำฉีดแต่ยาเชื้อราตีหน้าแม่นบ่
ใช่ครับมีฮอร์โมนใบด้วยครับมันมีห้าตัวห้าอย่าง
โอ้มีฮอร์ฮอ มีฮอร์โมนพร้อม
ใช่ครับมีฮอร์โมนครบหมดครับทุกอย่าง
อ่าต้องฉีดฮอร์โมนพร้อมเด้อพี่น้องนี่ก็ปลูกสับปะรดคือเก่าละครับนี่
ครับ ก็ปลูกสับปะรด
นี่เป็นรุ่นล่าสุดแล้วเด้อครับนี่เบิ่งเอา ปลูกได้ห้าเดือนเบิ่งเล่นบ่น่านี่
ครับผม
ห้าลังต้นก็สูงสูงเนาะห้าเดือนก็ได้
ใช่มันมันมันเป็นบางพื้นที่ครับบางบางมันเป็นที่ดินด้วยครับ
โอ้ แต่ว่ายอดเราแตกดีอีหลีครับพี่น้องเบิ่งเอาแต่ละต้นเบิ่งใบเขียวไปเบิดเลยครับป่ะ แตกยอดนี่บ่ต้องห่วงเบิ่งต้นนี่รู้ป่ะ กิ่งพันธุ์เด้ครับไปเอามาได้ใส่ร้านนี่
กิ่งพันธุ์ที่ตราดครับ
ที่จังหวัดตราด
ตราด
ไม่ได้ไปเอาไกลเลยครับเพิ่นส่งมาส่งฮอดบ้านเลยติ
ส่วนมากไปเอาเองครับ
โอ้ต้องไปเอาเองพร้อม
ใช่ครับ
ปาดเบิ่งครับเป็นพันธุ์หมอนทองเบิดดีครับนี่
หมอนทองหมดครับ
สวยงามบ่พี่น้องต้นทุเรียนเราป่ะ ปลูกระยะห่างจากเมตรคูณจากเมตรหน้านี่
อันนี้เจ็ดคูณหกครับ
เจ็ดคูณหก หลายได้เจ็ดหลายพุ่นดีเจ็ด
ลายทั้งทั้งนี้เจ็ดครับทั้งนี้หก
โอ้ ระวางร่องเจ็ด
ครับ
ระวางต้นหงเนาะ
ครับเจ็ดคูณหก
ปาดงามบ่พี่น้องแตกยอดแดงจึงครึ่งเบิดเลยครับว่ะ ให้เบิ่งต้นน้อยเด้อพี่น้องอย่าตาไกลไปเบิ่งต้นใหญ่เด้อต้นใหญ่งามแล้วว่ะ ผู้ใดอยากได้วิชาค่อยโทรมาสอบถามเราเด้อเดี๋ยวผมสิลงไว้คือทุกคลิปเลยครับ เพราะว่าสวนนี่ผมเฮ็ดได้หลายคลิปแล้วครับสวนผู้โด่งดังเรื่องทุเรียน ตอนเป็นหน่วยก็สินำมาไทยพี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับปีหน้าพอละปีนี้เห็นไว้แล้วเนาะหน้าเนาะ
ครับผม
อ้าต้นนี้ก็แตกดีแท้หน้านี่มาเบิ่งดูว่ะ
ก็แตกเพราะว่าทุเรียนมันอันนี้มันก็ได้เกือบปี
ปลูกใหม่ๆนี่ต้องหดน้ำปรับจังใดแน่น้ำหดซุมื้อบ่
ถ้าทุเรียนหน้าแล้งคือวันต่อวันครับ
วันต่อวันหดตอนไหนครับส่วนมาก
ตอนตอนเช้า
หดตอนเช้า
ครับ
ใช้เวลาหดโดนบ่ครับระบบ
ก็คือสิบนาทีครับสิบนาทีก็พอครับ
เป็น โอ้สิบนาทีเป็นสปริงเกอร์เนี่ยนะ
ครับ
แล้วการ ก้อนปลูกนี่ได้รองพื้นเฮ็ดหยังมันบ่ครับ
ก็คือถ้าถ้ารองพื้นอ่ะมันจะเป็นใน
ในหลุมอ่ะ
ใบก้ามปูครับพวกดินพอกก้า
ดินพอกล้า
พวกแปดถุงร้อยครับ
โอ้ซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ย
ลองพื้น ครับผมได้ครับ
โอ้ลอง
ไม่งั้นก็แจบเผาก็ได้ครับ
เก็บเผาก็ใช้ได้
ครับผม
เนี่ยพี่น้องฟังไว้เด้อครับคันอยากมักร้องคันบ่ร้องก็บ่เป็นหยังแม่นบ่น่ะ
ครับผมได้ครับ
ว่าครับเบิ่งของเราดูครับ
ถ้าไม่ลองดินมันแข็งครับ
โอ้ดินมันแข็ง
มันมันจะมีปัญหาใช่ครับระบบรากมันจะไป
โอ้ระบบรากมันสิไปซ่า
ได้ช้า ครับ
แต่ของเราเบิ่งดูหาเดือนเด้อพี่น้อง น้ำบ่ครับพี่น้องว่าเบิ่งแตกดีดีเนาะน่ะเนาะ แล้วฮอร์โมนใบนี่เดี๋ยวครับใส่ยี่ห้ออย่างประเภทใดเนี่ย
ก็คือฮอร์โมน
นี่ขายตามร้านบ่
ส่วนมากจะไม่มีขายครับมีแต่สั่งครับ
โอ้มีแต่สั่งเอาอีก
ครับผม
เอาพี่น้องเราสั่งอย่างเดียวผู้ใดอยากรู้ว่าเราสั่งใส่ก็ค่อยถามเราด้วยครับ
ส่วนมากจะไม่มีขายส่วนมาก
โอ้ต้องเป็นสั่งสั่งมาจากไสครับ
จากบริษัทเลยครับ
บริษัทโดยตรง
ครับเพราะว่ามันมีตัวแทนร้านค้าเขาเอามาให้ครับ
โอ้
มันมันมีอยู่ครับ
ที่ว่าแถวนี้เพิ่นปลูกทุเรียนหลายเพิ่นน่าสิเอามาขายพร้อมนอนร้านค้าก็ได้เนาะ
ส่วนมากบางเขาใช้ไม่ได้ผลก็มีครับ
โอ้
บางมัน
ในป่ามันนั่นก็มีแม่นบ่นั่นน่ะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเราบ่ทันได้กู้มันอยู่
ครับว่าจะกู้อยู่แต่กู้ไม่ได้ <laughs> ฝนตก
ฝนตกมันเลงฝนเลงเนาะครับมาช่วงนี้บ่แม่นหน้าแล้งนะครับเบิ่งห้อยน้ำพาสวนเราบ่เป็นหน้าฝน
ฝนตก ฝนตกครับ
แต่ว่าโละมันออกแล้วสิปลูกอีกบ่ครับมันน่ะ
ก็ปลูกสับปะรดครับ
โอ้ปลูกมังนัดแทนไปเลยบัดนี้เนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยนปลูกสับปะรดครับ
เอาเอาไปหน้าไปทางนี้บัดนี้โอ้แต่มัง
เปลี่ยนเป็นสับปะรด
มังนัดน้อยเราก็งามไว้พี่น้อง ผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานกับมาเด้อครับตากับยายเรา มื้อนี้อยู่ทางนอกบ่ครับ <laughs> คลิปก่อนๆให้ตากับยายเป็นพระเอกนางเอกแล้วงวดนี้มาพ่อผู้บุกเบิกเองเลยครับ เจ้าของสูตรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากลูกไซแล้วมันบ่น่ะ
ครับผม
เบิ่งต้นนี้ก็โอ้มันคือต้นใหญ่พร้อมแตกไว้พร้อมห้าเดือนนี่กันดีนั่นนี่
ใช่ครับ
ป่าโตต้นห้าเดือนแม่พี่น้อง หม่องมันหม่องดินดีเนาะ
บางทีมันมันมันเป็นที่ดินครับ
ป่าต้นบักใหญ่
อยู่อยู่อยู่ที่ดินเพราะว่าดินดินมันดินเนี่ยตรงเนี้ย
ดินดี
ใช่ครับดินเป็นผงครับ
โอ
ดินไม่แข็ง
้ แล้วกลแบบบนโน้นแน่นอนแล้วเป็นหลุมๆไปเลยเนาะน่าเนาะ
ปลูกเป็นหลุมครับเป็นแอ่ง
บ่ บ่ย่านน้ำขังคือเพื่อนว่าแม่นบ่ครับนี่
ไม่ย่านครับไม่กลัวครับ
<laughs> ว่าเรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับหลายอยู่เนาะน่าเนาะ อ้าต้นนี้แม่พี่น้องมึงแตกดีบ่ครับพวก สุดยอดสุดยอด รุ่นใหม่นี่สามร้อยกว่าต้นเนาะน่าไปออกมาบัดนี้
ครับผม
เอาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับ แล้วการหดน้ำนี่เป็นนี่ยังก็น่าสปริงเกอร์รุ่นใดก็เป็นที่เนี่ย
เป็นสปริงเกอร์หัวพุ่งครับ
หัวพุ่งทีเนี่ย
ครับ
พุ่งเข้าต้นเลย
ครับผมพุ่งเข้าต้นครับ
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ บ่ย่านมันเป็นเชื้อราจิครับพุ่งเข้าต้นมันจังเพิ่นว่า
มันส่วนมากจะไม่เป็นครับผม
ส่วนมากบ่เป็น
ครับ
เป็นกับบ่ย่านเพราะว่ามียาเคียงอยู่แล้วแม่นบ่ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็บ่ย่านแล้วพี่น้องสำหรับมือใหม่ก็ย่านแต่
<laughs>
ย่านโลดงั้นโลดนี่แล้วต้นไม้ก็สิบ่ได้กินหยังแล้วแม่นบ่น่ะ
ครับผม
เบิ่งรุ่นเก่าเราดูครับงามบ่พุ่นน่ะ รุ่นสามปี ปีหน้าคิดว่าสิบ่เป็นฮอดพี่หรือหน้านี่แหม
เป็นครับเป็นครับ
เพราะว่าทั้งใต้มันเป็นหมดแล้วเนาะ
เพราะว่ามันจะเริ่มออกมาเรื่อยๆครับทยอยออกดอกเรื่อย
เพราะว่าข้างล่างพุ่นหม่องคุ้มๆมันงามได้พี่น้องสามปีคือกันเด้องามขนาดเนาะน่ะเนาะ ปลูกมาหลายๆปีหลายๆต้นนี่มันเคยตายจากเทียบบ่หน้านี่
ๆส่วนมากไม่ไม่ค่อยตายครับทุเรียน
อันนี้เดี๋ยวก็ได้ปลูกสองต้นนี่ครับ
อันนี้เพราะว่ามันปลูกคู่ครับ
อ๋อปลูกคู่โอ้แถวนี้ปลูกคู่หมดเลย
ครับ ครับปลูกคู่หมดครับ
มีทั้งแบบคู่แบบเดียวได้พี่น้องครับเห็นบ่
มีหลายอย่างครับ ให้เรียก
ต้องร้องไปเรื่อยๆเนาะแต่ของเราสิค่อนข้างที่อยู่พี่น้อง สั้นเนื้อที่จากไร่ก็น่ายี่สิบไร่
ยี่สิบสองไร่ครับ
ยี่สิบสองไร่ได้พันต้นไหมครับนี่ แถวนี้มันจะเป็นหกเมตรเบิดเป็นบ่หน้านี่
อันนี้หกหก หกครับ
หกคูณเจ็ดอ่ะพี่น้องไล่เบิ่งเอาครับว่า
หกคูณเจ็ด
ปาดมาข้างล่างนี่ยางงามเด้อพี่น้องครับนี่ แต่ว่ากับบ่ไทยพี่น้องเบิ่งดอกก็ไปไล่เบิ่งในคลิปเก่าเอาครับไทยเบิ่งเบิดแล้วในช่วงซุ้มงามๆทุกเป็นหน่วยนี่ นี่ครับเบิ่งนี่เป็นปลามันล้อกับมีเด้อครับนี่ โอ้หลุมนี่ก็ได้สามสนะเนี่ย
หลุมเนี้ยระบบรากไม่เดินก็มีครับ
โอ้เนี่ยต้นที่โชคดีที่ระบบรากบ่เดินนะ
ใช่ครับเนี่ยระบบรากไม่เดินครับ
โอ
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
้ ขนาดดินแนวเดียวกันมันเป็นน้ำต้นพันธุ์หรือเป็นยังไงนะระบบรากมัน
มันเป็นที่ต้นพันธุ์ครับ
ต้นพันธุ์
ใช่ครับร้อยต้นอ่ะมีอยู่ประมาณห้าต้นครับ
โอ้
สิบต้น
ที่รากบ่เดินเนี่ย
ใช่ครับมันมันจะเป็นแบบนั้น
เนี่ยครับเห็นบ่พี่น้องการเลือกกิ่งพันธุ์ก็ต้องดูแลดีๆได้เนาะหน้าเนาะ
บางทีโอ้
เจ้าไปเรียกเอาฮอดสวนเพิ่นเลยติครับ
<laughs> ใช่ครับ
มีวิธีการเรียกบ่งแบบจังใดเนี่ยน่ะ
ก็ก็ไม่ไม่ก็ไม่ได้เรียกยากครับก็ อันใดที่ งามอันใดก็เป็นตาก็เอามาได้เลยครับ
โอ้เป็นกิ่งพันธุ์ประเภทใดครับ
กระโดงครับ
เขาเอิ้นกิ่งกระโดงเนาะ
ครับกิ่งกระโดง
โอ้อันนี้ก็มาปลูกเสริมอีกดีเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็
ปาดมาสิจากได้ที่ครับแต่จากเท่าใดเจ็ดเมตรสิบ่เหลือสามเมตรครึ่งนึงบัดนี้แม่เอาแบบนานเนียนเลยติครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอาครับต้นหลายได้หน่วยหลายจังเล่าว่าแล้วพี่น้องครับ
ใช่ครับต้นเยอะเลยลูกเยอะครับ
ได้ลูกเยอะได้ต้นหลายหน่วยหลายเอาเอาครับเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสนใจ จ๋าต่างๆนานาหรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยที่หนาแน่นก็นี่ก็ คอยโทรมาสอบถามเราเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ